สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราเจอกันวันนี้ตรงกับวันที่สิบแปดพฤศจิกายนในคลิปนี้เริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเป็นการทำนายดวงชะตาให้กับราศีแรกนะครับประจำช่วงปักนี้คือราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกธันวาคมถึงวันที่สิบห้ามกราคมราศีธนูในรอบปักนี้ผมจัดให้อยู่ในกลุ่มมหาเฮงอันดับที่สอง ถือได้ว่าเรื่องราวของการเงินการงานโดดเด่นพอสมควรทีเดียวแต่เจ้าชะตานะครับโดยเฉพาะอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขับรถขับราหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า driver พึงต้องระมัดระวังเรื่องของเคราะห์อุบัติเหตุส่วนอย่างอื่นไม่มีอะไรน่ากังวลใจนะครับส่วนว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวสักครู่เราไปคุยกันก่อนอื่นฝากไว้ที่หนึ่ง คิว อาร์ Code ตรงนี้สามารถที่จะสแกนเพื่อที่จะรับคำทำนายจากผมได้เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูดวงแบบชัดเจนตลอดชีพคือการเปิดพื้นดวงชะตาหรือจะทำนายเฉพาะเรื่องเฉพาะช่วงเวลาก็สามารถเลือกช่วงการทำนายได้เช่นเดียวกันรวมถึงหากต้องการอยากจะได้หมอพราหมณ์ไปทำพิธีบายศรีสู่ขวัญ ตั้งเสาเอกเสาโทหรือจะเป็นการขึ้นบ้านใหม่รวมถึงการทำพิธีถอนย้ายศาลต่างๆติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตาม คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ มาเริ่มต้นการกับคนที่เกิดในราศีธนูอันนี้ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าสำหรับท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีธนูก็สามารถเข้ามารับชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าผมทำนายแบบกว้างๆรวมๆผมไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเป็นกรณีพิเศษ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะบางครั้งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับในการทำนายดวงชะตาผ่านทางช่อง YouTube แบบนี้นะครับ ในเรื่องของการงานรอบปักนี้อาชีพที่โดดเด่นก็จะเป็นคุณหมอพยาบาลหรือคนที่อยู่ในมูลนิธิต่างๆรวมถึงคนค้าของเก่าของโบราณหรือจะเป็นร้านสังฆภัณฑ์ร้านจำหน่ายอะไหล่เครื่องเก่าเครื่องยนต์มือสองหรือคนที่ทำงานทำธุรกิจเกี่ยวกับปั๊มน้ำมันขายประกันต่างๆก็สามารถที่จะโดดเด่นเป็นไปในทางที่ดีได้ส่วนสำหรับพนักงานบริษัทห้างร้านทั่วไปที่โดดเด่นในรอบปักนี้ก็คือผู้ช่วยบัญชีหรือคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่อสื่อสารด้านการต่างประเทศถ้าเป็นพนักงานประจำจะโดดเด่นในรูปลักษณ์แบบนี้แต่ถ้าไม่ได้อยู่ในกลุ่มอาชีพนี้อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาความขัดแย้งความไม่ลงรอยกันรวมถึงอาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง อีกหนึ่งอาชีพที่ผมเรียนไว้เมื่อสักครู่ก็คือต้องระมัดระวังใช้ความประณีตเป็นพิเศษก็คือท่านที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการขับรถขับราไม่ว่าจะเป็นรถราชนิดไหนแบบไหนก็ตามคนราศีธนูพึงต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุอันเกิดขึ้นจากการทำงานโดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืนหลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วชาวราศีธนูท่านใดที่อยู่ในกลุ่มงาน driver คุณจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยหรือบางครั้งเงินทองข้าวของเครื่องใช้อะไรที่มันวูบวาบมีแสงวับวับแวมแวมคุณก็ไม่ควรสงสัยในช่วงเวลากลางคืนในเรื่องของการขับรถขับราเพราะบางครั้งอาจจะเป็นการล่อตาล่อใจให้กับกลุ่มหัวขโมยเขา อยากจะมาปล้นสะดมคุณได้เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ โดยทั่วๆไปเรื่องของการงานก็จะมีประมาณนี้ในกลุ่มของคนที่กำลังอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวอยากจะไปกู้แบงก์กู้ธนาคารเพื่อที่จะเอาเงินมาลงทุนทำนู่นทำนี่ในรอบปังนี้คนราศีธนูเนี่ยกู้แบงก์กู้ธนาคารนะได้แต่การจะมาลงทุนทำอะไรเพิ่มเติมจากตรงนี้ยังไม่ใช่เวลาดี รวมถึงหากคนราศีธนูท่านใดกำลังมีแนวคิดอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานหรือกำลังอยากจะลาออกแล้วมาต้อนรับปีใหม่ทำธุรกิจส่วนตัวอันนี้ก็จะต้องเรียนแบบเดียวกันว่า เก็บเงินของคุณไว้ก่อนรอจังหวะเวลาที่มันพร้อมแล้วคุณค่อยเริ่มต้นในช่วงปีนี้หรือตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่หนึ่งธันวาคมไม่ใช่เวลาดีในการที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจส่วนตัวรวมถึงยังไม่ใช่เวลาดีในการที่จะเปลี่ยนงานหรือย้ายงานส่วนเรื่องราวของความรักชาวราศีธนูไม่ค่อยโดดเด่นนะครับหากกรณีแต่งงานเป็นคู่สามีภรรยากันอยู่แล้วดวงความรักพึงต้องระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันรุนแรงหรืออาการหึงหวงหน้ามืดตามมัวได้แต่ถ้าคนที่ยังเป็นโสดอยู่ดวงความรักก็ยังไม่มีอะไรหวือหวานะครับคุณก็ยังคงเป็นโสดต่อไปอีกปีนึงนะครับแล้วรอปีหน้าก็อาจจะมีเรื่องราวดีๆปรากฏเข้ามาให้เห็นเป็นประมาณนี้ในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินควบรวมกันไปนะครับสำหรับท่านใดที่เกิดราศีธนูแล้วกำลังอยากจะทำธุรกรรมทางการเงินกู้แบงก์กู้ธนาคารต้องเรียนว่าในรอบปักนี้เราสามารถกู้ได้ทำธุรกรรมการเงินได้แต่ถ้าสมมุตินะคนราศีธนูท่านใดที่อยู่ในกลุ่มงานคุณหมอพยาบาลแล้วอยากจะมาเปิดคลินิกในช่วงนี้แล้วไปกู้แบงก์กู้ธนาคารคุณทำได้เลยทำได้ไม่มีปัญหารวมถึงคนที่จะเปิดปั๊มน้ำมันหรืออยากจะเปิดออฟฟิศเพื่อที่จะขายประกันคนราศีธนูเหล่านี้ทำได้รวมถึงร้านจำหน่ายอะไรเก่ามือสองหรือคนที่อยู่ในกลุ่มงานด้านสังฆภัณฑ์ถ้าเป็นประมาณนี้ทำได้แต่ถ้านอกเหนือจากอาชีพเหล่านี้ไม่แนะนำการจะไปกู้แบงก์กู้ธนาคารชาวราศีธนูแม้จะช้าหน่อยแต่ก็ได้รับผลสำเร็จตามที่ต้องการหรืออีกในหนึ่งคืออาจจะกู้ได้ไม่เต็มแต่ก็มากพอที่จะทำให้เราเนี่ยมีทุนทรัพย์ในการที่จะมาลงทุนหรือแม้กรณีติดขัดการเงินไม่ค่อยลื่นไหลอยากจะได้เงินมาเสริมสภาพคล่องอันนี้คุณวางใจได้เลยว่าคุณสามารถที่จะกู้แบงก์กู้ธนาคารนำเงินที่ได้มาหมุนในร้านในธุรกิจของคุณได้อย่างสบาย โดยภาพรวมก็ถือว่าการกู้แบงก์กู้ธนาคารหรือหยิบยืมจากญาติพี่น้องก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่แต่ข้อเสียชาวราศีธนูคือได้เงินมาแล้วในช่วงปักเนี้ยอย่าเพิ่งให้ใครหยิบยืมเงินเพราะคุณไม่มีโอกาสได้เงินคืนแต่คุณต้องไปยืมคนอื่นได้แต่อย่าให้ใครยืมเงินคุณเพราะว่าถ้าใครยืมเงินคุณเข้าไปเรียนเลยว่าคุณจะมีเกณฑ์ที่จะเสียมากกว่าที่จะได้เพราะฉะนั้นต้องยืมเขาอย่าให้เขายืมเรานะครับโดยภาพรวมถือว่าเงินในระบบคนราศีธนูจัดเต็มมามากพอสมควรทีเดียวไม่ได้มีปัญหาขณะเดียวกันเนี่ยเงินนอกระบบก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของโชคลาภเกี่ยวข้องกับเรื่องของบุญกุศลบารมีที่เราเคยบำเพ็ญสั่งสมมาก็พร้อมที่จะย้อนกลับมาสนองทำให้ชาวราศีธนูมีเรื่องของโชคลาภการเสี่ยงโชคงวดวันที่หนึ่งธันวาคมได้อย่างดีเยี่ยมพอสมควร บางคนอาจจะเป็นโชครางวัลใหญ่ๆหรือบางคนอาจจะเป็นรางวัลที่สอง สาม สี่ ห้ารวมถึงสามตัวหน้าสามตัวท้ายห้าใบสิบใบก็สุดแท้แต่ว่าบุญทำกันแต่งมากน้อยแค่ไหนแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับทุกราศีการจะมีโชคมีลาภบุญกุศลจะต้องเป็นเรื่องที่จะต้องนำมาพูดกัน คนราศีธนูในรอบปักนี้การสั่งสมบุญบารมีนอกเหนือจากเคยมีอดีตชาติที่สมบูรณ์อยู่แล้วมาในภพภูมินี้คุณก็จะต้องเป็นคนที่ใฝ่ทางธรรมพรหมวิหารสี่เข้าวัดทำบุญเป็นคนที่มีศีลห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์แม้จะไม่ได้ครบในบางวันแต่ก็ถือว่าคุณรักษาได้ดีอันนี้จะเป็นนำ อันเนี้ยจะเป็นถนนหนทางนำคุณไปสู่เป้าหมายที่คุณวางแผนไว้โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภการเงิน แต่ถ้าคนราศีธนูท่านใดรู้สึกว่าที่ผ่านมาหรือในตอนนี้อยากจะทำบุญแต่เวลาไม่ค่อยจะมีโอกาสไม่ค่อยจะพร้อมหรือถ้ามีโอกาสมีเวลาแต่สถานการณ์ทางด้านการเงินก็บีบบังคับทำให้เราไม่สามารถทำได้ตามที่ต้องการก็แนะนำอย่างนี้นะครับคนราศีธนูในรอบปักนี้ เราสามารถทำบุญโดยการบริจาคโลงศพให้กับมูลนิธิต่างๆได้หรือจะปล่อยปลาหน้าเขียงตามกำลังอายุก็ได้หรือจะปล่อยตามกำลังทรัพย์ที่เรามีก็ได้เช่นเดียวกัน บริจาคหลอดไฟสายไฟหรือแผงโซลาร์เซลล์ให้กับวัดวาอารามต่างๆหรือหยอดตู้ทำบุญค่าไฟฟ้าห้าบาทสิบบาทก็ได้ไม่ได้มากมายจนทำให้เรากระเป๋าร้อนอะไรสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูท่านใดที่มีโอกาสก็ทำได้รวมถึงการบริจาคปัจจัยซื้อเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ยารักษาโรคต่างๆให้กับโรงพยาบาลสงฆ์หรือโรงพยาบาลทั่วๆไปก็ได้หรือถ้าไม่มีโอกาสได้ไปตรงนั้นชาวราศีธนูไปวัดไปวาก็ทำบุญถวายสังฆทานยาก็ได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าเราไม่มีเวลาเลยเช้าตื่นทำงานเย็นกลับบ้านกว่าจะถึงบ้านก็สี่ห้าทุ่มก็ไหว้พระสวดมนต์ก่อนหลับก่อนนอนสักห้านาทีสิบนาทีถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ท่องนะโมสามจบแล้วต่อด้วยพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าสักห้าจบพอตอนเช้าตื่นมากราบหมอนสามครั้งแล้วก็ ท่องนะโมสามจบกราบหมอนสามครั้งเป็นอันเสร็จพิธีให้ทำแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับในกรณีไม่มีเวลาแต่ถ้ามีเวลาก็สามารถทำได้มากกว่านั้นแล้วก็นั่งสมาธิภาวนาด้วยก็จะยิ่งส่งผลทำให้ชาวราศีธนูเนี่ยมีเรื่องราวดีๆมากยิ่งขึ้นนั่นเองเป็นประมาณนี้ ส่วนในเรื่องของการไหว้พระสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลังจากที่เราทำบุญสุนทานแล้วเนี่ยคนราศีธนูในรอบปักนี้มีทิศมงคลนำโชคอยู่สองทิศก็คือทิศใต้กับทิศตะวันตกท่านใดที่อยู่ในสองทิศนี้ก็สามารถที่จะแวะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือได้เลยในภาคในทิศที่เราอยู่ได้แต่กรณีถ้าไม่ได้อยู่ในทิศทั้งสองนี้แนะนำตรงนี้นะครับเข้ากราบขอพรโชคลาภกับองค์หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับที่ราชบุรีหรือจะเป็นองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์ที่จังหวัดนครปฐมหรือจะเป็นองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงก็ได้รวมถึงองค์ท้าวเวสสุวรรณที่วัดสว่างอารมณ์แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณตามวัดวาอารามต่างๆหรือจะเป็นที่วัดจุฬามณีก็ได้ สุดท้ายก็คือเข้ากราบนมัสการขอพรโชคลาภกับองค์หลวงปู่หลิวขีเต่าที่วัดไร่แตงทอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเอ่ยนามมาล้วนแล้วแต่มีบุญญาที่การสัมพันธ์กับคนราศีธนูเวลาเราอยากจะมีโชคมีลาภอยากจะประสบความสำเร็จเล็กๆน้อยๆหรือต้องการใหญ่ๆเลยก็ให้ทำบุญแล้วลองดูสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ซึ่งอยู่ในช่วงเวลาที่ดวงเรากำลังเปิดรับคนราศีธนูก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันกับที่ผมแนะนำไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ เมื่อคนราศีธนูทำบุญสุนทานแล้วเนี่ยเราก็มาถึงช่วงเวลาที่หลายๆท่านรอคอยก็คือวันที่เวลาสถานที่ดาวคู่มิตร ชาวราศีธนูเนี่ยทิศนำโชคเมื่อสักครู่ผมเรียนแล้วก็คือทิศใต้กับทิศตะวันตกสำหรับดาวคู่มิตรจะเป็นผู้หญิงผิวขาวรูปร่างผอมสูงหน่อยสังเกตที่เส้นผมจะเป็นเส้นผมยาวๆทำไฮไลท์ด้วยนะครับคนนี้จะมาจากทางทิศตะวันออกอายุไม่น่าจะเกินสักห้าสิบปี ในกรณีถ้าจะเสี่ยงโชคกับแผงประจำคนราศีธนูเองก็ควรจะดูผู้หญิงที่มีลักษณะแบบนี้รวมถึงวันที่เวลาสถานที่ด้วยก็จะยิ่งส่งผลทำให้อะไรๆที่มันติดขัดอยู่มันก็จะราบรื่นขึ้นหรือมันจะมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนั่นเอง สำหรับเลขมงคลนำโชคชาวราศีธนูเนี่ยนะครับจะมีเลขมงคลนำโชคที่ได้จากญาติพี่น้องปู่ย่าตายายที่ท่านล้มหายตายจากไปแล้วมานำโชคลาภมาให้กับเราประมาณว่าเข้าฝันหรือมาบอกทางความฝันหรือฝันว่าได้พบเจอเจอกันนั่นแหละ แต่ถ้าไม่ได้ฝันตรงนี้ชาวราศีธนูมีเลขมงคลนำโชคดังนี้ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ เก้า นะครับเป็นเลขมงคลนำโชคของชาวราศีธนู ส่วนวันที่ที่เหมาะสมในการที่จะเสี่ยงโชคก็คือวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้า และวันที่ สามสิบ รวมถึงวันที่หนึ่งด้วย เวลาที่เหมาะสมก็คือ แปดนาฬิกาเก้านาที สิบนาฬิกาเก้านาที สิบสี่นาฬิกายี่สิบเก้านาที สิบแปดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีและเวลา สิบเก้านาฬิกาเก้านาที สะดวกช่วงไหนเวลาใดชาวราศีธนูก็ลองดูนะครับสถานที่อันเป็นมงคลอุดมฤกษ์ในการจะเสี่ยงโชคชาวราศีธนูก็คือในวัดที่เราเดินทางไปไหว้พระไปทำบุญรวมถึงเทวสถานต่างๆแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือเวลาเราไปงานสีดำก็เสี่ยงโชคได้เช่นเดียวกันรวมถึงมูลนิธิต่างๆหน้าธนาคารหน้าโรงพยาบาลหน้าร้านขายอะไหล่รถยนต์หรือหน้าร้านขายของเก่าโบราณเครื่องรายคามต่างๆเหล่านี้ชาวราศีธนูสามารถที่จะเสี่ยงโชคได้แต่ก็ควรจะมองดูดาวคู่มิตรที่มีลักษณะแบบนี้วันที่เวลาสถานที่ก็จะต้องถึงพร้อมด้วยเช่นเดียวกันจะส่งผลดลบันดาลให้เรื่องราวที่เราต้องการมีโอกาสประสบความสำเร็จส่วนว่าจะมากจะน้อยอันนี้อยู่ที่บุญธรรมกำแต่งส่วนผมเป็นแค่สื่อเข้ามาเพื่อที่จะบอกให้กับทุกท่านได้ทราบเท่านั้น แต่ทั้งหมดอยู่ที่บุญบารมีของแต่ละท่านที่มันอาจจะมีมากมีน้อยต่างกันลดหลั่นกันไปนะครับหากเราต้องการให้มันบริบูรณ์สมบูรณ์ก็ต้องหมั่นสร้างหมั่นทำเสียตั้งแต่วันนี้เมื่อถึงเวลาที่เราต้องการมาบุญนั้นก็สามารถนำมาใช้ได้ทันทีเป็นประมาณนี้เหล่านี้เป็นการทำนายดวงชะตาแบบกว้างๆรวมๆให้กับท่านที่เกิดในราศีธนูมหาเฮงอันดับที่สองประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกับผมหมอกฤษณ์ Surely เอาล่ะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยตลอดถึง ไลน์ คิว อาร์ Code ที่อยู่ตรงนี้นะครับสแกนกันเข้ามาได้เลยมีเรื่องราวดีๆหลายๆเรื่องรอกันอยู่สำหรับวันนี้มีความสุขมากๆลากันไปแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับราศีถัดไปแต่ก็คงจะต้องเป็นหลังวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ไปแล้วนะครับเพราะว่าจะต้องเดินทางไปทำพิธีที่จังหวัดตราดนะครับในวันที่ ยี่สิบ ที่จะถึงนี้วันนี้ลากันไปแล้วมีความสุขมากๆสวัสดีครับ